เรื่องเล่าเขย่าขวัญต่อไปนี้เป็นเรื่องของคุณโสภิต แต่เนื่องจากคุณโสภิตมาเล่าไม่ได้จึงให้การ์ตูนเล่าแทนนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนค่ะ วันนั้นฉันนอนหลับไปแล้วนะ และดูเหมือนว่าจะกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ นั้นก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ฉันก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงรองเท้าส้นสูงค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งใส่รองเท้าส้นสูงกำลังเดินขึ้นบันไดมา แล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องของฉัน มีเสียงคลัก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 แล้วประตูก็เปิดออก แต่ว่าคนที่อยู่หน้าประตูเป็นสามีของดิฉันเองค่ะ ฉันจึงถามเขาไปว่า มากับใครเหรอ สามีจึงบอกว่า ผมมาคนเดียว ผมไม่ได้มากับใคร คุณฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันยังคิดอีกว่า บางทีเขาหล่อมากจนผีชอบใจ จึงตามมาส่งค่ะ ผีนั้นต้องเป็นผีผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงแน่นอนเลย เรื่องนี้ฉันไม่ได้เล่าให้เขาฟังอะค่ะ แต่ถ้าเขารู้แล้วก็ เขาคงว่าฉันน่ะบ้าไปแล้วแน่ๆเลย มีแต่พวกคุณเท่านั้นนะ ที่รู้ว่าฉันน่ะคิดยังไง ก็ต้องขอจบเรื่องเล่าเขย่าขวัญแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฉันโสภิตค่ะ